เรามาดูวัตถุดิบ แกงจืดไข่น้ำกันนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นที่เราจะผสมกับหมูบดนะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดที่เราจะหมักไปพร้อมกับหมูบด แล้วก็มีผักกาดขาว แล้วก็ผักโรยหน้าจะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ แล้วมาผสมหมูนะคะ หมักจะได้อร่อยขึ้นค่ะ ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยนึงค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด หรือแป้งมันก็ได้นะคะ ลงไปหน่อยนึงจะทำให้หมูนุ่มขึ้นค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ แล้วผสมใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ นี่วุ้นเส้นตัดเป็นเส้นเล็กๆแล้วนะคะ แล้วก็คลุกให้หมูจับตัวกับวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็พักไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ เตรียมไข่สำหรับเจียวเลยค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่ไข่เจียวลงไปเลยค่ะ ไข่ยังไม่ต้องสุกดีนะคะ เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ จะได้มีรสหวานของไข่ด้วยนะคะ ปล่อยนิ่งๆให้น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ ใส่หมูบดลงไปนะคะ ที่เราหมักเอาไว้นะคะ เกลี่ยให้หมูจมน้ำนะคะ จะได้สุก แล้วเราเร่งไฟอีกหน่อยนึงนะคะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำปลานะคะ หมูสุกแล้วคราวนี้เราก็ใส่ผักลงไปนะ ชิม ชิมรสดูนะคะ อันนี้รสได้ที่แล้วป้ายุ้ยก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่ผักโรยหน้าไป แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ โรยพริกไทยหน่อยก็จะได้หอมนะคะ ง่ายไหมคะเมนูไข่ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ายุ้ย ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ